ทางสำนักงานปปชภาค 6 ครับมีการแถลงผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ 68 ครับตรวจสอบปราบปรามการทุจริตเสร็จสิ้นกว่า 307 คดีในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง และมีข้อมูลคดีสำคัญ 4 เรื่องครับที่ยกเป็นตัวอย่างการดำเนินงานการชี้มูลของทางปปชภาค 6 ครับทั้งเรื่องของนายกอบตเบียดเบียนเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพมาเป็นของตนเองครับเรื่องของพนักงานธุรการธนาคารแห่งหนึ่งใช้อำนาจหน้าที่ของตนในการทำเอกสารถอนเงินฝากบัญชีสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนำไปชำระหนี้ให้กับกองทุนหมู่บ้านอีกที่หนึ่งและนำเงินบางส่วนนั้นไปฝากบัญชีของตัวเอง มีคดีที่นายกเทศมนตรีแห่งหนึ่งครับถูกกล่าวหาว่ามีรายได้ความเคลื่อนไหวในบัญชีเงินฝากร่ำรวยผิดปกติครับมีเงินมากเกินตำแหน่งหน้าที่ของตนเองด้วย และคดีนายกอบจครับร่วมกันปกปิดข่าวสารการประกวดราคาค่าจ้างเหมาก่อสร้างและมีการปลอมแปลงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการมีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับจ้างที่เลือกไว้ มีอีกหลายคดีที่แสดงให้เห็นว่าทางปปชภาค 6 เอาจริงเอาจังไม่สนใจยศตำแหน่งจากที่ไหนครับมีการทุจริตประพฤติมิชอบต้องมีการชี้มูลความผิดตามกฎหมาย ประชาชนทุกคนครับสามารถร่วมกันเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสการทุจริตได้ครับโดยการแจ้งเบาะแสการทุจริตร่วมกับสำนักงานปปชกันได้ครับโทรแจ้งที่ 1205 เลยครับ